มีหยัง ไปหยังเราคือยางผ่านประตูเข้ามาแล้ว
อาครับอา ครับ
ดอกว่า
อาครับ กลับมาแล้วบ่ กลับมาอีหลีแม่นบ่ ข่อยฮักอาหลายเด้อ
ข่อยก็ต้องคิดว่า อยากได้บัตรเครดิตคืน
เอ๊ะหยังก็ แม่นหยัง
ได้ยินแล้วเด้เป็นหยังคือทำท่าบ่ได้ยินล่ะ
นี่อา โลกที่อยู่เบื้องหลังบานประตูคือโลกใบไม้อาเริ่มการเดินทางไปแล้วอาก็ควรไปต่อที่ล่ะครับ
ดอกเขาว่าเป็นห่วงอาเล่าหลายหลายตัวแม่นแล้วบ่ต้องห่วงเล่าดอก
ข่อยขอโฉนดคืนได้บ่
เฮ้ย บอกมาเด้อเจ้าเฮ็ดอีหยังลงไป
สิอื่นทัก
ค่ะ
ขึ้นเงิน5 ล้านน้ำหอมแล้วก็กระเป๋ามาให้ข่อยนำเด้อ
นี่อาให้ของเล่าหลวงหลายปานนั่นบ่
บ่ให้ขอผ่านเจ้าบอกแล้วว่าสิบ่ไล่ข่อย
ข่อยขอเงิน5 ล้านน้ำหอมแล้วก็กระเป๋าบ่ได้บอกว่าสิไล่เจ้าออก
นี่เจ้า <laughs> ฮักเด้อ ข่อยฮักเจ้าเด้อ
โอ้เฮ้ยนี่
เออ
ข่อยเองก็ฮักเจ้า คุณขา
เศร้าเว้า
ฮัก
สามหาว